I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
เค จะไม่ให้อะไรมารบกวนเราในการเล่น Crash Game นั่นเองนะครับ เฮ้ย อะไรวะ พิบพิบสำรวจ เอ่อจากเอดา อืม ไข่ remove from baby อะไรวะ ผมก็ไม่เข้าใจครับ ก็ กี่เกียจไอ้มิสเตอร์เคนเนดี how many have night อ่า อะไรวะ ดีนะที่เธอรอดชีวิตรอดมา เอ้ย เอาชีวิตรอดมา
Welcome.
Welcome ยินดีต้อนรับนะ มองหน้ากูหาเรื่องกูเลยวะ
Got some rare. What are you buying?
เยี่ยม โอ้โห แม่งเอ้ยเอ้ยมีอาร์ ฟ
Is that
ความแรงเยี่ยม
Thank you. Is that all?
ลูกกระสุน ลูกกระสุนต้องขาดเป็นเป็นขาดนี่
Thank you.
อุ้ยอุ้ยกระสุน
Is
อือหือสองร้อยไรเฟิล
Thank you. Not enough cash,
อ่า
stranger.
ขึ้นเสียงอ่ะ ได้ครับ
What are you selling?
เดี๋ยวผมไม่ซื้อครับ ไม่เคยขึ้นเสียงผมไม่ซื้อ เฮ้ยเฮ้ย
Is
เยี่ยม
Is
อืมอืมอืมไม่ได้
Thank you.
โอเค thank you thank you อะไร
What are you buying?
thank you เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มึงกินลูกปืนนะ
Not enough cash. Not enough cash, stranger.
นี่
Is that all?
อืมเพิ่มกระสุนเองก็ได้ไว้สัตว์
Come back anytime.
เออ กูไม่กลับมาแน่นะกู เฮ้ย มึงมึงมองหน้ากู มองหน้ากู นี่ยิงเฉียวๆนะ มึงยังตายเหรอ แม่งสำออยไว้เชี่ย สำออยวะเอ้ย ถูกละถูกละ ไปเราไปข้างหน้ามันจะมีอะไร เราจะไปดู อะไรวะ โอเคครับ จะเดินเหมือนเหมือนใน cutscene ทุยไปเถอะลีลาท่าเยอะ จะไปครับ ผมให้ลุมด้วยนะ เอ่อ ตรงนี้ครับ แนะนำครับ ให้ ตรงไหนวะ เอ่อ อย่าครับ ตรงนี้ ตรงนี้มี เฮ้ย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 ทีไรสนุก ผมชอบครับ จืด headshot headshot โอเคครับ เราเก็บหัวมันเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เยี่ยมได้เพชรมา เฮ้ย ไปขายไหม ขายเหี้ยอะไรกูยิงทิ้งแล้วเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยไม่น่ายิงเลย เฮ้ย สัตว์ ยังไม่เปิด เชี่ย อ่า ตรงนี้มีประเด็นครับ อืม แหม กูได้ตังค์นี่จะรีออนแม่งรวยอ่ะ รีออนแม่งไม่ต้องไปขายเนื้อเลยครับ ขึ้นไป มันขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ไง ประเด็นคือตรงนี้ครับ ผมชอบมาก headshot ไป headshot ไป headshot ไป นัดเดียวเธอ เฮ้ยเชี่ยมาอะไรอะไร โอเคครับ ตรงนี้ให้ถอยหลังครับ เมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะแบบว่าจบเร็วๆ คุณก็แค่ แค่เอ่อปาระเบิดลงไปนะครับ ไม่ต้อง อ้าวอ้าวอ้าว อืมเราไปเราไป ลงไปไม่ไม่โดนนะเนี่ยโอ้ยไอไอหัวงูไอเท้าหัวงู เท้าหัวงูได้ถึงเนินขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เออ เออเอออ่าประเด็นเอ้ยมองมองไม่หาพ่องเหรอมองไม่หาพ่องเหรอเอ้ยอะไรอะไรอะไรจะยังไง เอ้ยกระตุก เออสัตว์ จบครับมันทำอะไรผมไม่ได้นะ ลงดีว่า เมื่อกี้ผมอ่าเหลียวไปมองเจอสิ่งบางอย่างครับ มันก็คือเงินนั่นเองครับก็แต่ว่าอ้าว นี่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  สองพันเนี่ยไป จะลุยกันต่อครับ จบ chapter ครับ จบ chapter ไม่ต้องห่วง อะไรมาขวางผมก็จะให้มันขวางไว้ครับ โอเคตรงนี้มีอะไรให้กูเก็บไหมไม่มีมีมีเงินไงมีเงิน ตรงนี้มีมีอะไรให้กูเก็บไหมวะ เออมีอะไรไม่มีอะไรไม่มีเอออะไรอ่ะ แม่งเปิดไม่เปิดไม่ได้ครับ เอ๊ะ เยี่ยมระเบิดแฟลช ขอสักครู่ครับขอใช้เวลาสักครู่หนึ่ง เอ่อเราจะทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับเพราะว่า มันจะเป็นผลดีในการได้เกรดสี่ทุย ไม่เกี่ยวครับ อืม กูย้ายเมื่อกี้ทำไมวะ นี่ไว้ตรงนี้เอาแดงไว้ตรงนี้เอาแดงฟ้าไว้ตรงนี้เอ้ย ฟ้าไว้ตรงนี้เยี่ยม อ่าเอาอ่าหญ้าครับ กินหญ้าสดๆทุยนี่มันสมุนไพรมึงเรียกหญ้าไม่ได้ครับ เยี่ยม อ่านี่พอดีเป๊ะเลย ตรงนี้ไว้ที่เก็บของว่างๆแล้วกัน อ่ามันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นสิริมงคลเราต้องทำให้มันดีๆครับ มันเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย ไป ไปเลยไหนไหนตรงนี้เหรอ อะไรวะนี่นี่นี่มีของให้เก็บ มีของให้เก็บเยี่ยม frame rate ตรงนี้ถ้าเกิดได้ยินเสียงเราหูไม่สนใจครับเฮ้ย อะไรให้กูทำอะไรดิ กดอีกแล้ว เยี่ยมเปิดเรียบร้อยครับ เอ่อตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหมเฮ้ย มีอะไรไหมวะตรงนี้ คืออะไรวะ ไม่รู้ครับไม่รู้ผมก็ไม่ไปครับ มาให้ลงตรงนี้ครับ โอเคเราลงไปเรียบร้อยแล้ว แหมมันทำไมเครื่องมันกระตุกวะต้องใส่คอมมันกล้าครับนี่ไม่ผมไม่ได้ใช้คอมหรอกผมใช้โน้ตบุ๊กครับก็ ซี พี ยู สองกิกะเฮิรตซ์นะครับ ไอคอ ไอ สาม ครับ ของ Intel นั่นเองครับแรมสี่กิกครับก็เลยลื่นแบบนี้เอง อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ครับย้ำเลยว่าไม่รู้เหมือนกันคืออะไร สัตว์นึกว่ายิงได้ ไป หลบไปหลีกไป ก็จ้างหน่อยเอ้ยมีหัวกะโหลกด้วย ไปไหนวะตรงไหนวะนี่มีประเด็น สัตว์ ไม่มีให้กู ตรงนี้วัยรุ่นเยอะครับอย่าไปยุ่งกับมันวัยรุ่นเยอะวัยรุ่น วูดเวอร์เตโลพ่อมึงดี วูดเวอร์เตโลเหรอวูดเวอร์หัวลั่นไงวูดเวอร์หัวลั่นไอสัตว์ มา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  โอ้โหมึงรีบเหรอไอ้เลื่อย ฮะมึงรีบเหรอ เออใจลมๆใจลมๆ ใจลมๆกระสุนได้กินทุกคน เอ้ยกูชอบครับอือหือยิงไงเลื่อยไฟฟ้า นี่นี่อะไรอุ้ยยิงว่าวอ่ะ เออสัตว์แรกไปคนละนัด แลกกูไปแลกกูไป เฮ้ยกูเกลียดมึงว่ะไอ้เลื่อย ขอหัวเน้นเน้นทีเนี่ยสัตว์ไม่โดนไม่โดนเหรอไม่โดนเอาให้ง่ายครับ เออสัตว์ เอออ่ายังยังยืนได้อีก ยังยืนได้อีกเหรอฮะ เฮ้ยมึงอะลงไปเถอะอย่ามายุ่งกับกูเลยมึงนี่ทุกทุกทุกฉากทุกทุกฉากทุกตอน ไม่เคยจางหายนั่นไง ไงไหมไหนวะ ครับเราจะไปเราจะเล็งตรงนี้ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและบุญกุศล อืม ตายยากตายเย็นจริงๆนะมึงเนี่ยไอ้เลื่อยไฟฟ้า โอเคครับจะทำยังไงดี ทำใจครับ เออ ยิงกระเดือกครับ ไม่มีไม่มี สงสัยต้องเอาลูกซองไปซ้ำแล้วมั้งเนี่ยฮะ มันเล่นอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยมึงรีบรีบตายเหอะเฮ้ยอะไรปิ๊งปิ๊งอะไรปิ๊งปิ๊งเฮ้ยเฮ้ยประเด็นนี่ ข้างบนเลยเรียบร้อยครับหงายเรียบร้อยแล้วเยี่ยมตบมือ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  ปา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  เอ้ยจะเอ้ยกูไม่หลงกลมึงหรอกนะ ผมเรียนหนังสือมาเยอะครับ เออกระตุกนิดหน่อย ไม่นิดละ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เออแล้วกูจะเลือกอะไรดีวะเนี่ย อ่า อืมกลไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเอ่อจำไม่ผิดนะต้องเจอไอ้เรื่อยอีกตัวครับ ตรงนี้ ผมจะขอใช้กลนะครับเพราะว่า กูอยากใช้นั่นเองครับก็เลยใช้ อ่าตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี จริงๆนั่นก็ประเด็นที่เราต้องไปนั่นก็คือ ไปเอากุญแจครับ อ่า ผมจะให้ดูนะครับว่าข้างล่างนั้นมีอะไร นี่ไงครับตกใจเลยเหี้ย สัตว์อืม ไอสัตว์ สุดยอดครับเอ้ยใจลมๆครับ อืมประตูไม่มีก็เหมือนกันวะ กูจะขึ้นข้างบนวู้ยกูไม่อยากอยู่กับพวกกากๆอย่างมึงนะครับก็ไปไกลๆโอ้โหไอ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 ผู้หญิงหัวงูก็มีเหรอวะสตาร์สตีมเพซิม เฮ้ยมึงเนี่ยนี่มึงเอ่อเล่นกายกรรมด้วยเหรอวะ เฮ้ยจะโอ้โอ้ชั่ว มังกรพ่นไฟมึงเล่นมังกรพ่นไฟเหรอ ง่ายไปครับ Goodbye see you แล้ว นัดเดียวครับไม่ต้องโบกครับยังไงก็จอด ขึ้นข้างบนครับ หันหลังกลับครับปุ๊บ จะเจอกุญแจนั่นเองที่ผมไม่ได้เอามา นั่นก็คือ Key of the อันนี้นิดเนิร์ด อ่า มาอีกแล้วครับอ่าพวกชาวไร่ชาวนาจะเฮ้ยเฮ้ยผมผมผมชอบ โอ้โหกรีดกรีดเหรอแค่นี้กรีดเหรอแค่นี้กรีดเหรอฮะ กูสอยเลยกูสอยเลยไอ้สลัดแมงลุกหมด โอ้ยมันยิงไม่มันครับมันต้องเออลงไป ผมจะไปอยู่ ผมจะไปเล่นกับพวกคุณเองนะครับ เออ ยิงยิงครับ อุ้ยอุ้ยแหมยังล็อกอยู่ครับเออเออ เอ้ยลีออน ต้องขอขออภัยด้วยนะครับที่ผมนั้นเล่นโลไปหน่อยนะครับผมจะ <laughs> เอาใหม่ครับขอโทษด้วยนะครับ แหม ไม่น่าเล่นเลยครับต้องมานั่งแคทใหม่ อ่าตรงนี้ผมจะขอใช้พกนะครับผมจะไม่ใช้อย่างอื่นเลย ผมแบบว่า ผมจะเล่นอะไรโลโลอีกทีนึง ดีกว่านะครับ เยี่ยม โอเคได้ของมาละ ไป เฮ้ เดี๋ยวผมจะทำการยิงประกาศดานั่นเองนะครับ ยิงประกาศดา เราจะไปไหนต่อนี่ เราผมจะไปหาทั้งคุณเลื่อยสองคนเลยนะครับเพราะว่า คุณเลื่อยนั้นเขาเหงาครับเขาอยากจะมีเพื่อนเนี่ยโอ้โห โอ้โหขอบคุณครับที่แกะให้ผม อ้าวเด็กครับ เด็กครับผมล็อกหลบได้ครับ ขึ้นไปหาคุณเลื่อย ลงมาหาคุณเลยอีกตัวหนึ่ง โอเคครับเราผม
Detrás de ti, imbécil.
อ่าผมจะมาตั้งหลักนั่นเองครับ แหน่ น่าสนุกจังเบยจุงเบย <laughs> อ่าผมจะทำการรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับว่าพวกมันจะมาสักกี่ตัวนะครับ อ่าหลบไปก่อนครับ อืมหลับกันไปก่อนอย่าเพิ่งมา ทำอะไรผมนะครับ ต่อจากนี้ครับให้ใช้ระเบิดมือนะครับ คุณระเบิดไปแล้ว โอ้ยถึงกับบินครับ เออ หลบไปหลบไป โอเคลงมาข้างล่างกันก่อน หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ มันยังไม่หมดครับมันยังยังสนุกได้ต่อครับ มันยังสนุกได้ต่อ นะครับครับ อ้าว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  ลีออนครับจะจะรีบง่วงไปไหนครับ เฮ้ย ไหนไหนเลยครับตรงนี้เป็นอะไรที่หน้าตาดีมากครับถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้ เอ้ยมีเป็นเขาวงกตอะไรกันเฮ้ยเรื่อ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 ยมาอืมสนุก สนุกสนุกอ้าว อืมต่อไปไก่ละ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 ไป อะไรติดขาอะไรอะไรติดขา เอ้ยไม่ได้แดกผมครับ จะทิ้งขี้ไว้ตรงนี้ อือหือ เกิดเป็นโกโก้ครัน เรียบร้อยครับจบ เยี่ยมหนึ่งเงินมาหมื่นหนึ่งกับหมื่นหนึ่ง โอเคครับ ต่อจากนี้จะเหลือเพียงภาพทรงจำจะเหลือเพียงแค่บางคำเรียบร้อยครับจบเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมากมาย ทำเรื่องง่ายๆครับอย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากครับให้ทำเรื่องง่ายยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนั่นเองนะครับ โอเค ไป ผมจะขึ้นไปข้างไปทางนี้ดีกว่า ตอนนี้มีอะไรอ่ะ เหนื่อยใจจริงกับพวกสวะครับสวะขี้นกพวกนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับ แล้วมึงจะเคาะทำไมมึงเข้ามาเถอะผมไม่ว่าครับผมเป็นคนแบบว่าอะไร
¡Detrás de ti, imbécil!
แล้วกูจะขึ้นมันทำไมวะเนี่ย อ๋อมาเอาอ่า green herb นั่นเอ้ย yellow herb Rider Kick โอ้โห อันนี้อันนี้ผมปล่อยให้ฟันครับ เพราะว่า ผมจะใช้เลือดนั่นเอง จะใช้หนึ่งเอ่อ เออ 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 เรียบร้อยครับกายหลับเอ้ยกายกรรม นักเล่นกายกรรมโอ้ร้อนร้อน เนี่ยแหละครับหลอกเขาชาวบ้านก็อย่างเงี้ยแหละเนี่ยเนี่ยตายเองเลย เอ้ยคุณลุง เออ Rider Kick คุณลุงครับ คุณลุงใจร่มๆครับ ชีวิตมันต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดถุย ไม่ใช่ครับ ชีวิตมันต้องลองแบบว่า สักซีดให้แบบว่า ให้มันแบบว่าวัดใจอย่างเงี้ยคุณลุงมันแก่แล้วไงนะ เอ่อ น่านั่งนั่งอะไรวะท้องตึงท้องท้องตึงอืมอืมไม่รู้เหมือนกันครับก็ เอามาเราก็จบตรงนี้เรียบร้อยแล้วอย่าง ไร้ทิฏฐิ กุญแจเปิดก็แรกเวิร์กอัพล็อกเรียบร้อยครับให้เราเข้าไปข้างในครับ ตอนนี้ไม่คงยังไม่มีอะไรมั้งครับ มึงมึงยังพูดใช้คำว่าคงเหรอ น้องคำว่าหนักแน่นนี่ไม่มีอะไรครับตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรหรอกนอกจาก ไอ้เชียเนี่ย เอ้ยไอ้เชีย ไม่มีเวลาเล่นกับพวกมึงครับ มีเวลาเล่นกับพวกมึงครับ เรียบร้อยครับ ประตูก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้ว มากูเล่นกับมึงได้แหละสบาย หงายเลยสิมึง โอเคครับตรงนี้จะมีสมบัตินะครับ เยี่ยมกูโดโดที่บ้านไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาทครับก็เลยต้องโดมาเยี่ยมตรงนี้ อ่ามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมถุยมันของทำไทยครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มันครับ ตรงนี้มันแน่ครับอ่า นี่ไงนี่กูชอบ อือหือ frame rate แม่งสิบเก้า ยี่สิบ เกรียนมากอ่าข้างบนมีอะไรไหม เออเหมือนจะเป็น เอ่อ ไข่แฟบหล่นลงมานะครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นอ่าแฟบก็เป็นได้ครับ น้ำแฟบที่คนแฟบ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 หล่นลงมามีอะไรไหมวะเนี่ย ไม่มีครับก็ไปเข้าไปเลย <coughs> จะจบ chapter แล้วนะ อ่าก็ตรงนี้ครับก็ง่ายๆครับตรงนี้ก็ จะให้เราขึ้นรถรางนะครับเพื่อที่จะลงไปข้างล่างเอ้ยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ตรงนี้ครับปุ๊บ jump ลง over ลงมาครับแล้วก็ jump over อีกทีหนึ่งแล้วให้ทุกคนนั้นจัมไปให้ยิงก็ได้ครับ เพื่อความเท่และเบสิกเรา ตรงนี้ครับจะมีจะมีเอ่อจะมี เอ่อชาวล็อกครับ จะโชว์ความล็อกนั่นเองครับ ไอ้ซาดมึงไม่ตายวะ ผมจะอยู่ข้างหน้าครับเพราะว่า มันจะดีครับ เวลาตายพี่ก็ตายเลยอ่าเอ้าไม่ไปข้างๆวะ อ่าตรงไหนวะ ไหนวะไหนวะลีออนจับให้มันครับ จับให้มัน เอ้ยยิงลมเยอะเนี่ย เชี่ยเป็นเป็นเป็นขนาด ไอ้ซาด เยี่ยม ข้างล่างสวยมากครับวิวนะวิวดีมาก อ่าเราไม่มีเวลาที่จะมาดูวิวดูวิวทิวทัศน์นะครับ เฮ้ยไม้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 เราต้องอ่าจัดการไม้ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเลือดไม่ยุบนะ ไอ้เลื่อย ไอ้เลื่อยมา ไอ้เลื่อยมาผมชอบครับเพราะว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุงหลังจะดีมากครับ อ้าว อ้าวเลื่อย เลื่อยกูไม่ได้ค่ายอ่ะ เตะหน้าสะอิสลัดเอ้ย อะไรพวกตัวตลกโอ้โหจุกไข่จังจุงเบยจุกไข่จุงเบย โดนแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เยี่ยม อืม เฮ้ยสลัดไอ้สลัด เออเออ อ้าว งง อ่าชอบครับ อ่ามีอะไรอีกไหม ต้องถอยหลังไปเก็บของ เยี่ยมมี มีมีมีเสริมครับมีกระสุนเสริมให้เราด้วย โอเคครับเราก็ต้องรอครับรอจนถึง cutscene ที่เราต้องกระโดดไม่ใช่ cutscene สิ อาจจะเป็น มันไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดว่าอะไรอะแต่ว่า โอเคคุณลุง หงายอีกแล้ว ตรงนี้ครับรถไฟจะจะลงเร็วมากนะครับ ให้เกียมครับ ให้เกียมกดนะครับเพราะว่า มันจะทางมันจะขาดนะครับให้เรารีบกระโดดนั่นเองครับ อ่า ต้องรีบครับต้องรีบครับ ต้องรีบตอนนี้รถไฟวิ่งมาเร็วแล้ววิ่งมาแล้วกดครับ โอเคครับตอนนี้ต้องรีบกดกดสามย่ำย่ำเฮ้ย อึ๊บ จะ อึ๊บ อืมอ่าลงเลยอ่ะข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ มึงไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรกูเลย มีของให้กูอ่า เป็นขวัญกำลังใจให้กูไหมเนี่ย นี่มีอิสระ เยี่ยม เดินอย่างช้าๆแล้วก็ชัดๆเยี่ยมอะไรอ่ะกระจกอ่ะ ชีสโตรอะไรวะ เป็นหินครับเป็นหิน โอเคปะปะปะ ปะไปดีกว่า เราจะไม่เสียเวลากับตรงนี้นะครับ อ้ายเสีย ขึ้นมาแล้วครับ อ่าตรงนี้คือตรงที่เราบอกว่ามันคืออะไรนั่นเองเอาเฮ้ย อ่าเหมือนจะมี คนนะครับ กำลังกำลังอะไรต้องแอบดูครับต้องเราเป็น spy ครับ มีไหม มันไม่ได้ครับมันต้องดูครับ นี่นี่มีของขึ้นมีของเอ้ย เยี่ยมมีของเก็บด้วยขึ้นข้างบนครับ จะมีใครอีกไหม เหมือนจะไม่มีใครนะ โอเคครับถ้าเกิดไม่มีให้เราลงมาข้างล่างครับเพื่อเราจะเอาหินสโต สโตนั่นน่ะไอสโตสโตอะไรนั่นน่ะนะครับ ให้ไปใส่นะครับตรงปากเสือตรง ปากเสือนะครับปึ๊บ กรึงโอเคครับประตูนี้ก็จะเปิดขึ้นนะครับเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ลงไป ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงไป เฮ้ยคุณลิฟต์ขึ้นอืมขึ้นลิฟต์ไปแล้วครับขึ้นลิฟต์ขึ้นไปโอเคจบ chapter แล้วก็ see you again yesterday ครับเจอปืนนะครับ